สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ พาพี่น้องมาปลูกอ้อย ไปเบิ่งทีมงานของเราครับ นะครับพี่น้อง ทีมงานมีแต่ผู้หญิง เกิดดีคักอ้อย อ้อยก็เหียนๆ แต่ว่ารถจักรสิยกหางขึ้นบ่ขึ้นมีแต่ผู้ใหญ่ๆ
สี่สิบค่ะสี่สิบ
เดี๋ยวครับพี่น้องแปลงอ้อย
มันหลายดอกสองคนร้อยห้าสิบสิบาทเด้
ประมาณไร่น้อยๆนี่แหละครับ บางทีจักชั่วโมงจังสิแล้ว
เอาแต่ตัวแม่
มีแต่ตัวแม่ว่าซั่นครับ <laughs> จักสิแล้วง่ายบ่
มีแต่ตัวแม่เนาะ
ว่ามันแล้วน้ำตัวแม่นี่
ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากจ้างจ้างเด้อ
เอาครับพี่น้องติดตามมึงเรื่อยๆครับ เอาขนเร็วๆ ให้มันแล้วก่อนเที่ยง
จ้าง จ้างไปใส่รถเกิดดีตะนาย นั่นน่ะ เห็นบ่น่ะป้าอ้อยป้านี่ก็ ผู้หญิงตัวนำ
พันอ้อยก็ยาวๆครับ พี่น้องผู้ใดสนใจอยาก ไถหรือว่าปลูกก็ ติดตามมึงนะครับ ถ้าเที่ยอยากจ้างไปปลูก รับรองว่าเกิดดีครับ
เอาผู้ใส่เกิดดี
เลี้ยงดีๆแน่ล่ะ
เย้ ผู้ใส่เกิด
นี่แหละครับนางเอกของซ่อง อ้วนๆนี่แหละครับ ผู้ใหญ่ๆนี่ครับ <laughs> แล้วครับบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงหน้าบ้านเฮาครับ ปลูกบ่หลายดอกครับมัน ปลูกแต่หม่องมันบ่เกิด
ถ้าบอกเก่งเราเดี๋ยวสิหนาว มีแต่หยาสิว่า
เว้าผิดเว้าถูกจังใดก็ขออภัยเด้อครับพี่น้อง มือใหม่ครับ ส่องไม้ครับ ฮักนะบ้านนาโมงครับ